นี่คือตลาดนาคูครับมื้อนี้คนหลายนะครับเป็นวันเสาร์ที่2มีนาคมนะครับ2567นะครับเอาพาพี่น้องมาเบิ่งกะ ไปเรื่อยๆนะครับคนก็หลายครับไปเรื่อยๆนะครับ พวกช่างพี่ก็แว่นตานะครับด้วยแว่นตาเสื้อผ้านี่หมดบัด
ไลฟ์สดบ่ครับ
แมนครับ
ถ่ายคลิปด้วย
แมน นะครับเสื้อผ้าก็มีหลายทางคุณ สวัสดีครับแม่ค้าขายหยังเนาะ
อ๋อขายข้าวผัดผัดกะเพรา
ไปข้าวผัดเนาะ
25 บาทจ้ะ
25 บาท
25
ทุกวันเสาร์
ค่ะ
ตลาดนัดบ่ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะตลาดนัด
บ้านอยู่นี่บ่
บ้านอยู่นี่ค่ะ
โอ้อยู่นี่นะครับขายหน้าบ้านเนาะ
ค่ะ
ถูกๆ25 บาทเด้อครับเด้อเอา เป็น กินได้เลยนี่กินได้เลยกินนะ
ขนมนี่ก็10 บาท
โอ้10 บาทนึงนะ เอาถูกนะครับเด้อของหวานบ่ครับ
บ่ค่ะบ่มี
อันนี้ไม่ยังโอ้เป็นข้าวเป็นข้าวโอ้สายตาก็ได้
มีแต่ ค่ะ อันนี้กระทุงละ10ค่ะ
ถุงละ10 บาทบ่แพงนะครับเด้อเอา ไม่แพงนะครับเนี่ยนะครับไข่ดาวเนี่ยเนาะ โอ้เป็นตาแสบดิเอามาครับมา10 บาท ถือได้เนี่ย ถือ10 บาท25 บาทนี่ถือได้ครับ กันไม่ได้ร้านบ่ได้ได้หน่อยเห็นบ่
ค่ะบ่ได้
40 50บ่ได้นี่แต่ว่าอยู่นี่ถือได้ครับ25 บาท มาหาแม่ค้าเพิ่นนะครับแม่ค้าคนสวยแม่ค้าคนสวยมีแต่อยู่นี่เด้อที่ถือ20
มีแต่อยู่นี่
บาท10 บาท5 บาทเอา มาอุดหนุนแม่ค้าครับเนี่ยของหวานก็10 บาท เอาถูกๆขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
ขายดีนะครับ
ค่ะ
ปาดโท เห็ดอย่างเดียวตัวนี้ พริกมาจากสวน
ไม่ถึงอีก3 ขีด
ปาดโทอย่างเดียวเลยนี่
เออ เท่ากันทุกถุงเลยอ่ะ
โอ้พริกจากสวนถึงผู้พ่านบ่นี่บ้านต้อนบ่
กุสุมาน
กุสุมาน สกล
สักคน
นี่ เอ้ยนี่ครับเอา
อันไหน
คนขายพริก หน้าตาดีๆ
นี่ไงก็อย่างนี้นะ
พริกเผ็ดได้ครับเด้อบ่เผ็ดเอามาคืนเด้อนี่เด้อ
บ่เพชรกัดบังกรจังซื้อ
โอ้
อีแม่บอกว่าซิมฟรี
ให้ซิมด้วยมันบ่ครับบ่
ซิมได้เลยค่ะ
เอาแม่ค้าสาวให้ซิมพริกได้เด้อครับเด้อแม่ค้าสาวใจดี บ่แพงนะครับซิมได้พี่น้องซิมได้ครับนี่ก่อนที่ซื้อเด้อกัดพวดเลย เอาไปแล้วกัน บ่เผ็ดก็เอามาคืนรับประกันแม่ค้าสวนจากอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนครมาเองครับมื้อนี้ มาเองเลยสิมักสีแดงก็ได้สีเขียวสีแดงหรือบักสีเขียวก็ได้ เขียวนี่บ่มันเผ็ดปะโทบ่เขียวนี่
ซิมเบิ้ง
ซิมเบิง แม่ค้าใจดีเลยซิมเบิง เอา ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้า เอาหยังไปสั่งแล้วนั่น
มักถั่วดิน
เอาบักถั่วดินก็มีบ่
มีคือกัน
เผ็ดคือกันบ่ถั่วดิน
บ่เผ็ดแล้ว
บ่เผ็ด ขอบคุณหลายแม่ค้า
ครับ อัน70
เอา ปลา70 บาทปลาคอปลาหน้า70 บาทถือได้เนี่ย ถือ เอา คนหลายด้วยครับเมื่อนี่ตลาดนี่ ถือว่าหลายหลายครับเมื่อหลาย โอ้พิถีพิถันในการทำเป็นตาแซ่บเลยเนาะเนี่ยเนาะ เขาเอิ้นหยังครับ โอ้ปลาตังโกปลาตังโกมีใส่นม โอ้แซ่บตัวนี้เด้อเอาปลาตะโกชั่วโมงนี้ท่านสมัยเด้เนาะ พูดนะ เริ่มจาก10 บาทได้ครับเด้อ10 บาท5 บาท
เอาไว้ไปแถวเงินเท่าทั้งก็หมอคนนึงมาของเงินนี่ครับถ้าปวดแขวทั้งคำกลางคืน
ได้หยังมาขายแม่ค้าอยู่ต่ำๆนี่
ผักหวานเห็ดบด
ผักหวานเห็ดบดแกงใส่กันนี่แซ่บปะโท ผักหวานป่าเห็ดบด นะครับจากผู้พ่านมั้งนี่เนาะ
ครับปวดแขวทั้งคำกลางคืนมาครับครับเอาไว้ครับเวลาเว้าอยู่นี่ครับจังน้อยนี่ไปเขาวงเลยกันห้ามอย่ารักษาแขวแม่บวมแขวแม่
ผู้ปวดแขวคือดูเว้าดีแต่เนาะ <laughs> โอ้ย เห็นเราทุกตลาดได้เลยนี่
อันเล่าว่าล่มบ่เข้าท้องแล้ว
ลบบ่เข้าท้องบ่
แต่ว่าล่ม
ผักหวานเด้อ50 บาทเด้อผักหวานเนาะ
ห่อละ20 บาท
เอา20 บาทนึงบ่ เอาผมว่าแม่น50บ่แม่นตัวนี้20 บาทก็แกงได้เด้อผักหวานมาเอา ตลาดนัดหน้าคู่คนหลายครับมื้อนี้ เอาไปเลยครับไปเลย จักรจันทร์บ่ครับ โอ้ยเสียงห้องดีแต่จักรจันทร์ โอ้ยหวกก็มีเด้อหวกหวกหวกกบ อ๋อ ของเฮานี่ อันนี้เท่าตัวนี้เนาะ แนวหายากก็เท่านี่ แม่นบ่แม่นเท่าบ่นี่สาหร่ายบ่นี่ สาหร่ายน้ำจืดหรือเท่านี่แหละครับเอาไปลาบกิน เอา กล่องละ20บ่
กล่องละ20ครับ
กล่องละ20บักหอยกิ๊บกี้บักหอยหอยหยังก่อนนี่ หอยเล็บมาเนาะโอ้ยผมก็ห้องแบบโบราณเนี่ย ห้องแบบโบราณหอยกิ๊บกี้ หอยกิ๊บกี้เอา
หอยกิ๊บกี้ก็มีหอยเล็บมาก็ได้
ถุงละ20บ่ครับบ่20ได้20หมดของแม่ค้าขายดีได้อัน ขายแซ่บได้เนี่ยลาบเท่า ลาบเท่า ลาบเท่า แมงกีซ่อนบ่นี่
ซ่อนครับ
แมงซ่อน เอาเนี่ยผู้ขายแมงซ่อนเอาคนหลายครับตลาดนัดอำเภอนาคูมื้อนี่ ถือว่าหลายอีหลีมื้อนี่ แม่ค้ากันหลายผู้ซื้อกันหลายเด้อเอานี่กำลังขายดีเลย แม่นี่หยังเหรอครับนี่เขียดบ่เขียดน้อย เอาไปหากันยามมื้อคืนเอามาขายเด้อเอา ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอนาคูครับมื้อนี้คนหลายเด้อมื้อนี้พูดอ่ะ ยาวเลยครับเอายาวเลยยาวเลย เอาพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ ผักหวานบ่ครับ ห่อละ20ถูกๆเด้อผักหวานจากภูเขาเนาะ ไปเก็บย่างยาได้จากภูเขามันกำลังออกนะครับเดือนมีนาเมษาเนี่ยผักหวานกำลังออกเอาห่อละ20ห่อละ20นะครับเอาไปแกงเด้อตลาดนัดอำเภอนาคูทุกเสาร์นะครับเด้อ มาหาแม่ค้านี่แหละครับเอาคนหลายครับมื้อนี้ คนเยอะเอาผักหวานเอาขอบคุณหลายได้ขายดีนะครับเด้อ ผมมีเมื่อทุนเนี่ยคือกันตัวนี้เนาะเป็นตาแซ่บแต่ไข่ เป็นเข่าน้องเฮาเนาะ
ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยจับก๋วยเตี๋ยวหลอด
ปอเปี๊ยะ
ก๋วยจับก๋วยเตี๋ยวหลอดปอเปี๊ยะเอาแซ่บๆขายดีขายดี ยำแหนมก็มีบ่
ครับผม
เอาก้อนบางใหญ่นี่ว่ะ
ครับผม
เอาว่ามันบักส้มเขียวหวานบ่แม่นเด้อ ก้อนยำแหนมบ่นี่ เอา เที่ยละ40บ่
ครับ30ครับ
โอ้30 บาทยำแหนมนะครับเอามีหมดอยู่นี่ขายดีขายดีนี่ร้านนี่ เพราะว่า นี่แซ่บๆด้วยนี่โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่เด้อ ขายดีครับเที่ยละ30ขึ้นไปบ่ครับ
20 บาท
โอ้20 บาท20 บาทเอามีหมดกระเพาะปลาก็มีขายดีร้านนี้ขายดีตลอดครับ ตลาดนัดอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาจักบาทละ
ชุดละ20ค่ะ
ชุดละ20 บาทขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นนะครับเด้อข้าวปุ้นข้าวปุ้นเอา มา เอาขอบคุณนะเอาขายดีเด้อเอา โอ้เสียงเพลงอะไรครับมื้อนี้ผมระวังยากกันนะเลยหวัดดีคุณแม่
ค่ะ
แม่ค้าครับโอ้บักยาวเลยบักมี่บ่นี่ มันคือหน่วยยาวครับบักมี่
จ้าหน่วยยาว
บักขนุน
อันเอาอันบ่เทื่อให้ตั้งไปเฮ็ดอยู่คือว่าอยู่เนาะ
บักขนุนก็บักมี่มาน้ำกันมื้อนี่ พุ่น อันนี้ผู้พาบ่ ป้าโตชำนาญขนาดเลยผู้พาบักมี่ ว่าที่หน่วยใหญ่เถอะ อันนี้เอาแต่ปลาทู่เนาะ เอาแต่ปลาทู่เลยทำได้อยู่ ผมที่เบิ้งบักมี่เดี๋ยวนี้
ใจบักมี่ว่ะ
สนใจมันขึ้นหน่วยใหญ่ครับนี่ไหม พันหยังครับนี่
พันมาเลเนี่ย
พันมาเล
มาเล
มาเลเซียบ่
มาเลเซีย
โอ้มันขึ้นใหญ่ครับนี่บักมี่นั่นน่ะ
อันนี้มันน้อย
มันยังน้อยบ่
25 26
หน่วยหนึงอะนะ
ครับหน่วยหนึ่งอันนี้มันแค่11 12 โล
11 12 โล บักมี่นี่งามๆเลยนี่เปียงเท่าไหร่ล่ะบัดนี้เปียงเท่าไหร่
เปียงมันบอก เปียงละ20 บาท
20 บาทยังย่านี่นะ
20 บาท
ยาวฟุตหนึ่งบักยาวเลย20 บาทเด้อหน่วยบักใหญ่นี่คือบักมี่เด้อ เอาบักมี่พันมาเล่นี่ครับเอาบ่เคยเห็นแต่จังหวัดไทยพี่น้องเบิ่งนี่ นะครับบักมี่มีพันมาเล่หน่วยบักใหญ่เลยนะครับปาดเป็นเปียง นี่ครับผู้ปาดผู้พาผู้พา
มีทั้งปาดทั้งแกะ
แกะไอ้พ่อมนี่20 บาทเด้อนี่20 บาทเด้อบักมี่มาเล่ครับ พูดน่ะ เป็นตาแซ่บขนาดเลย โอ้ย เอา ขอบคุณหลายได้ผู้ผ่า
ขอบคุณขอบคุณ
ผู้ผ่าผู้ผ่า ผู้ผ่าบักมีเอาขอบคุณหลายๆ ผู้ผ่าบักมี เอา ของป่าบ่นี่ของเฮาแผงยาวๆสวัสดีครับแม่ค้า ป้าโถ ดักแด้ ดักแด้ดักแด้อันนี้เห็ด บด เอาไปซุป มีหมดอยู่นี่ของแม่ค้าบัก พริกหมักเผ็ดก็มี ผักนะครับเริ่มจาก5 บาท 10 บาทเด้อนี่ติดป้ายเมืองเกิ่งนี่นะครับเด้อ5 บาท 10 บาท เอาถูกๆมันญี่ปุ่นก็มี เอา ขอบคุณหลายนะแม่ค้าเด้อ ขอบคุณหลายนะครับ ขายดีนะครับโอ้นี่ครับจานเท่าไหร่แล้วครับ20 บาทบ่
20 บาท
20 บาท50ใหญ่ๆ50ไปเลย เอามานะครับมา นี่ข้าวโพด50 บาทกล่องบางใหญ่1 2 3 7ฝัก50 บาท
สลีหวานครับมัน
สาลี่หวาน7ฝัก50 บาทถือบ่ครับนี่
ครับผม ครับ ก็
ถือ
คือครับครับ
ปลูกเองบ่ครับบ่
ปลูกเองครับที่จริงมันฟักกัน10
โอ้ปลูกเอง
บาทก็เจ็ดฟัก
โอ้ 7ฝักนี่50 บาทมันนี่มันธรรมดาฝักบัก
50 บาทครับ ครับ แม่นครับ20 บาทก็มีครับทุกแล้ว
20 บาทก็มีอันนี้คือสวิ
ทั่วต้นก็ 20 บาทครับ
ตคอน
ซุปเปอร์สวีทครับ
ซุปเปอร์สวิต
เหลืองหวานครับ
แซ่บกว่าสวิตคอนธรรมดา
แม่นครับ
เป็น super sweet
อ่อนๆครับ
7ฝัก50 บาทธรรมดาเลยจะขายฝักละ10 บาทเลยครับเด้อ
ครับ
เอาตลาดนาคู่นี่ปลูกเอง
ตัวต้นก็มีครับถุงละ20 บาท
อันนี้20 บาทก็มีเนี่ย super sweet คือกัน super sweet คือกันได้เนี่ยครับ
ซุปเหลืองครับ
เอาเป็น
ซุปเหลืองหวานครับ
ที่เลยเมล็ดเนาะ
ครับ
บ่มีวองบ่มีโวเลย
เลี้ยง เลี้ยงเม็ดครับเลี้ยงเม็ด
เรียงเม็ดไม่มีวองไม่มีโว แต่ว่า แซวเจ้าของบ่รับประกัน <laughs> ข้าวโพดนี่บ่มีวองเด้อ
เดี๋ยวอมเอาครับ เดี๋ยวอมเอาซะกัน
เอา <laughs> บักทุดินก็มีเอามาหาพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นได้นี่
หวานเหลือง กัดจำแถวแล้วครับ
บอกครับบ่กัดจำแขวเลย แซ่บๆหวานๆสวิต ธรรมดาก็หวานอยู่แล้วแซ่บอยู่แล้วแต่อันนี้เป็น super sweet
ครับผม
ปาดโถเอามาแม่ค้าได้ตลาดนัดหน้าคู่
ฝักละ10 บาทเจ็ดฝัก50 บาทครับ
วันเสาร์วันเสาร์ ฝักละ10 บาท7ฝัก50 บาทถือนะครับ โอ้หวายเป็นแต่แจงแซ่บแต่หวายเนาะโอ้หวัดดีครับแม่ค้า โอ้หวัดดีครับ มาจากไสครับเทืองเขาคุณบ่
จ้า
โอ้นะครับอันนี้เป็นหวายนะครับจากผู้พ่านมั้งนี่เนาะ
จ้า
ปลูกเองในหวายนี่นะครับหวายแซ่บๆด้วยนี่เลยเอาไปแกงขมๆครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นผัก
ดอกคนแค้นจ้า
โอ้ดอกค่อนแค้นสิมีแต่เทิงเขาเท่านั้นเนาะ
จ้า
สิมีเทิงเขาฤดูหนึ่งมีเทียเดียว
จ้า1 ปีมีครั้งเดียว
1 ปีมีครั้งเดียวสิได้กินดอกค่อนแค้น
จ้า
ซื้อคือมวนแต่หลัง
จ้า
ดอกคอนแคน มัดละ10 บาทบ่ครับ หรือ20 20 บาทค่อนแค้นมันสิหายากเนาะ ก็ดอกค่อนแค้นเด้อสิหายากครับอันนี้เป็นแม่ค้ามาจาก ปุละครับทึ่งเทือกเขาภูพานอำเภอภูพานเด้อจังหวัดสกลนครนะครับที่เป็นพวก น้ำบักมี่ก็มีตัวนี้เนาะเอา หวายบักมี่ดอกค่อนแค้นปีหนึ่งได้กินครั้งเดียว ขอบคุณหลายๆแม่ค้าเด้อ ขอบคุณขายดีนะครับ แมงจิ้งหรีดขัวสดสด ห้องดังๆสดสดห้องให้ฟังพร้อม อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว จานละ20 บาทเท่านั้น พร้อมทานได้เลย ไข่ไข่สดสด ทอดหรือขัวครับทอด ทอดเด้อแซ่บๆเด้อ20 บาทเท่านั้นได้ของแม่ค้า20 บาทนี่แถมมันซอสให้พร้อม20 บาทแถมซอสให้ด้วยครับเอาไข่ไข่มันๆเด้อแมงกิลีด เอาทำสดๆเลยครับนี่ทำสดๆเลยนี่นี่ยืนยันได้เพราะว่าเอาถังเลี้ยงมานำนี่ครับถังเลี้ยง สดๆเอิ้นแมงกิลีดเนาะ นี่เด้อทอดแม่ค้าทอดที่คุณครับพูดนะครับ เอาขายดีนะครับแม่ค้าเด้อ ขายดีๆครับขายดีเลยนี่ จิ้งหรีดจิ้งหรีด